ข้อดีของการมีไม้ป่ารอบสวนก็ดีอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยก็ยาวนู่นเลยเดี๋ยวเราก็ซื้อไฟมาเพิ่มเนาะ มาติดอย่างเงี้ยฮะเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเราประหยัดเสาไง นะครับใบก็ยังเอาไปใช้งาน ทำเป็นคุม ต้นไม้ได้ด้วยนะต้นไม้ขนาดเล็กเรา เนี่ยใบเขาก็มาคุมต้นเขาใช่ไหมเพื่อให้ดินมันเย็นเนาะพอดินมันเย็นเขาจะโตเร็วนะฮะ แถมยังเป็นเถาให้ผักสาบหรือว่าจะเป็นกระเทียมพริกทงพริกไทยได้หมดนะเห็นไหม เนี่ย ดีมากๆเลย ใบก็ยังกินได้ด้วยนะบางชนิดนะ ไม้ป่าบางชนิดใบกินได้เพื่อนเนี่ยอย่างเช่นขี้เหล็กสะเดา เพกากินได้เพื่อน เนี่ยจะเป็นเสาเนี่ย เพื่อน เนาะ ปลูกพันริมรั้วยาวไปเลยเพื่อนนะครับรอบรั้วไปเลย นะภายในก็เป็นพวก ไม้ผลทุกชนิดเนี่ยเพื่อนแล้วแมลงมาเริมก็ลดน้อยลงเพื่อน เพราะมันมาเจอบินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอไม้ป่าก่อนเพื่อน มันก็กินใบน้อยลงนะเพื่อนนะ โอเคอันนี้ดีมีประโยชน์จริงเพื่อนลองดูลองดูครับผมไม่เสียหายไม่เสียหายครับ ไม้ป่าปลูกง่ายด้วย